ครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยอุ๋งอิ๋งครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลังเตยแล้วครับ นี่ครับพี่น้องหลังเตยานางยักษ์อะไรที่น่ารักที่สุดในโลกนี่แหละพี่น้อง ยอยักษ์ นี่ไง ยักษ์ที่น่ารักที่สุดในโลก
เราผู้ใดบอก คนเยอะแยะ
ยักษ์ ยักษ์
พี่หมอน I love you ครับพี่หมอน
ยักษ์ตัวนี้เขากินบักข้อนะครับคนบ่กินเนื้อได้ยักษ์ตัวนี้กินบักข้อ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
นะครับเนาะ
นอนไม่ได้แล้ววันนี้นอนไม่หลับแล้ววันนี้
ยักษ์อะไรที่น่ารักที่สุดในโลก อายักษ์ยักษ์อายักษ์น้อยนี่ยักษ์น้อยนั่น ยักษ์กินบักข้อไม่ใช่บ่ ยักษ์ยักษ์กินบักข้อ เออ นี่แหละ
พี่หมอน I love you ครับพี่หมอน
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นบ่ยอมกลับพี่น้องเพิ่นก็มีมาถ่ายรูปแต่ว่าทาง เพิ่นว่าเพิ่นก็เก็บวิธีแล้วนะครับพอกันใช้เรากันนั่งอยู่ เออ ง่ายมองง่ายมองโอ้ก็เจ้าสิเจ็บไปที่ลูก
เบี้ย
นี่แม่ผู้เบื้องหลังไหมผู้เบื้องหลังไหม เออ นี่ครับ รังเตลาพี่น้องรังเตลานะครับ เต็มมายากครับพี่น้อง เต็มลังกะซีครับวัดฉุกเชอจังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา วัดจุกเชอ นะครับนั่นแหละ
ใช่ครับมันจะมีมันจะมีรั้วข้ามไปเลยครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับถาม ยัง ถามพี่ถามน้องหายังอ๋อ ถามพี่ถามน้องครับว่าเป็นอะไรความรู้สึกนะครับเป็นยังไงได้ได้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเออ นี่ครับหลังเต้ยลานะครับเออ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ หลังเพิ่นเตยล่าแล้วก็นี่แหละครับ เต็มลังกะเสียยาเนาะเออคนหลายเนาะคนหลายบ่
แม่น โอ้คนหลายเนาะอาญาเลย
เออ
ขนาดเข้ามาดึกๆเลยนี่
เขามาฮอดจักทุ่มเหรอ
โอ้ยห้าทุ่มกว่า
แม่นบ่ ห้าทุ่มกว่าเนาะ เป็นจั่งใดม่วนบ่คนม่วนบ่ ลำเพลินเนาะลำเอาอีหลีเด้ลำเพลินถ้าขึ้นลำเพลินปึ๊บคน
เอา ตัวนางไงเอาเบื้องหน้าห้ามที่เลย
คน คนเต้นเบิดสนามแม่นบ่เออบอกพี่บอกน้องเพิ่นตัวมันม่วนส่ำใดคนเต้นว่าซั่นเนาะ
เต็มแล้ว แม่น
เออหั่นแล้วนี่แหละพี่น้อง เออก็มีเบื้องหลังเบื้องหน้าเนาะพี่น้องเนาะคนคนที่เฮ็ดเบื้องหลังก็มีนะเออ
ธรรมดาเรื่องปกติ
แต่ว่าเขาเจ้าอยู่แนวใดบ่เบื้องหลังเบื้องหน้าเออได้เฮาซั่นน่ะมามาพี่มาพี่
แม่น
เออผมจะพามาถาม เอฟ ซี ครับ มาเราะถาม เอฟ ซี ว่ามีความรู้สึกจังไดเออ เป็นจังไดหมอลำม่วนบ่เออ นี่ครับ เต็มอัญะลังกะสีเลยพี่น้อง เออ เออ มาครับ มาตามมาครับ อืม มาเบิ่งหมอลำม่วนบ่ครับ สนุกไหม อ๋อ สนุกครับ เพิ่นยิ้มเพิ่นเพิ่นตื้นตันใจคือว่า มันมันบอกว่าถือไหมอธิบายว่าถือว่า
มันมวนโพด
ม่วนโพดไหมคือว่าม่วนจนเต้นจนเอาเออนั่นแหละ เออ ตามนั่นแหละแม่นผลผู้ แบบดีใจนะดีใจ เออ นั่นแหละครับ ไปเฮาเดินทางต่อเดี๋ยวผมมาพามาถาม เอฟ ซี พามา พามาถาม เอฟ ซี ครับว่า แม่นครับ เออ มาเบิ่งเบื้องหลังครับ เออ เอาว้าวไปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาถาม โอ้ เออ ไปเฮ้ามาพี่ เออเนี่ยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโอ้คนหลายเนาะเมื่อคืนเนาะ เมื่อเมื่อเมื่อคืน
อีทางนี่เอา
เมื่อคืนคนหลายเลยได้เมื่อคืนน่ะ เนี่ย หลังหลังเตล่าเนาะพี่น้องหลังเตล่า เออเดี๋ยวผมพามาถามยางมาถาม เอฟ ซี นะครับเนาะ เออ สนุกไหมครับ สนุกไหมน่า
เมามาก
เมา
เมามาก
เมาแล้วจะกินเบียร์เนาะ <laughs> เออ กินน้ำเปล่าก็เมาแล้วเนาะ เออ
เจ้า ไอ้เจ้าเป็นโปรเจคเตอร์ของสาวหน่อยเพลงเพลงข่อยหูอยู่จะมาถ่ายข่อยนะ โปรเจคเตอร์ บ่บ่บ่
เอ้าวันนี้เขาไม่มีเขาเปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้วตอน
เปิดตั้งแต่หัวค่ำแล้ว โอ้ยบอกไทยอีกขึ้นบ่ไป เออม่วนบ่แม่ม่วนบ่
มวนค่ะ
นั่นลำเพิ่นเนาะ
ไอ้ไอ้อย่าฟ้าไปนะ
ไป ไปไปมองได้ก็เต็มไปเบิดคนเนาะดีใจน้ำเพิ่นเนาะดีใจผู้จัด
วันวันปิดวงหนูหนู หนูขี่รถไปจาก
เออ ขี่รถเอาขี่บอกเล่ารถขี่รถไปพะนะ เออขี่รถไปมานะ
ไอ้มือมือไปร่วง
ค่อยค่อยไปอยากอุบลหอดหอด
เอออีหลีตัวนี้
บ้านแพงพุ่นเนี่ยเนี่ย
อ๋อแม่เออแม่แม่
เอฟ ซี
โอ้
เออ เอฟ ซี
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งแล้วสิมีความสุขกว่าเนี่ยแก้วแต่มาเมาม่วนเออแต่ว่าแต่ว่าวิ่นจักหน่อย
บ่มาบ่
เออ
บ่มาบ่ได้บ่มา
แม่นมันแหละมันมันคู่กันตัวหมอลำกับเราเบียร์ว่าเป็นหยังดอกเนาะนั่นแหละ
ไอ้มือ
ครับ
ที่มันหน่อยมันหยอกหยอกไปที่เขา
แม่นแม่น
ไปเลี้ยวมึงเอาไปที่ส่งหน่อยก็
พื้นที่มันธรรมดาพื้นที่ครับเออ
ธรรมดามันไงมันไง
อยู่ไสอยู่ไสนี่เนี่ยอยู่
โนอยู่อุบลอำเภอเขมราช
อุบลเนี่ย
อุบลเบิดบ่นี่เฮ็ดงานอยู่แถวนี้เนาะ
อุบลทุกคนนี่ครับ
อ๋อน่ะเฮ็ดงานอยู่แถวนี้
หญิงนะ
คนหลายอยู่เด้
จากอุบลมาบอกแล้วคอยเด้อ
เออ
อีมานั่ง
นั่งคุยแล้ว
ความจริงเด้
เดี๋ยวจะเฝ้าเจ้าจะเฝ้าคุยผมจะมาถึงแปดนาทีแป๊บนึงเจ้าคุยให้ได้นะแปด
บ่
ตั้งแต่มือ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 ที่ว่าพี่บ้องผมไป
บ่
ดาวผมไปผมเอา
คอยได้เสียที่จากนอก
บ่
มือปิดวงเนี่ยปิดวงสาม
ติดตามติดตามอีหลามาโดนไปตั้งอย่าบอกเด้ตั้งแต่มือแรกคือกัน
ตั้งตั้งแต่วันแรกที่อุ๋งอิงขึ้นเวทีที่ไปไป
เนาะคือกันเบิดทุกคนเนาะ
ขึ้นที่ว่ายูซีสะเกต
แม่นแม่น
ติดตามตั้งแต่เมื่อ
อยู่บ้านเพิ่นแหละแต่อยู่หมู่หยังหมู่ห้าบ่บ้านเพิ่นอยู่หมู่สี่
ซีบ่หา
เออนั่นแหละ
เกตบ่ไกลกัน
อยู่
อำเภอเขมราช
แต่แต่ตอนนี้อยู่ชลบุรีเด้
บ่
อันนี้เพิ่นสัมผัสเพิ่นเสี่ยวเอาไปลงในในเพจเพิ่นเด้
แม่น
ไปลงนะเพจ
เพจสาวน้อยเพิ่นแพง
เออ
ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้
เจ้าอายหยังคนบักหลายเออ นี่คือความภูมิใจพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจตัว
คอยซื้อเบียร์กินเบิร์ดประมาณสองสอง
เอาแลกความสุขกับของเฮ็ดไปโลดเออ แม่นสิ้น
ไปไปบ่หอนน้องไปบ่หอนน้อง
คนมันหลาย คนมันหลายธรรมดาทันทันทีสัมผัสน้องแบบอยากจับมือกับช่วงเค้กเศร้าเนาะ
ใจมือมือมือที่ว่าไปปิดไปปิดวงบ่
ครับ
ได้เสียสองตัวน้องโยนให้ก็ได้
เสียอันเสียสีขาวบ่
เนี่ยเสื้อ
สีชมพูกับสี
อ๋อนี่แหล้วมันขึ้นอยู่กับดวงไฟดวงมันคนบักหลายเนาะเออหันแล้วมันมันสิได้ง่ายๆเด้ถ้าบ่ซื้อแม่นบ่ซะของฟรีแม่นบ่อันนี้
ไม่ได้ง่ายๆ
แม่นอันนี้
แต่ว่าแบบ
หรือว่าเจ้าเจ้ายืนทั้งโต๊ะบ่เจ้ายืนทั้งโต๊ะถามบ่หรือว่าเนี่ยอะไรบ่
อยู่หน้าเวทีได้เหมือน
อ๋อ
หนูไม่คิดว่าหนูหนูไม่คิดว่าหนูจะได้เสื้อน้องนะ แต่แบบ
มีกำลังใจบ่ได้เบิ่งได้เบิ่งอีหลาแล้วมีกำลังใจบ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังหลายๆอย่าง
ที่ไปให้แกอยู่เด้
นั่นความหักความแพงเนาะ
คนเต็ม
เอาอีหลีเด้มันมันแม่นมันบังคับกันบ่ได้
ไอ้บอย ขั้นผมบอกขั้นองค์หญิงขั้นองค์หญิงบ่ขึ้นมาวงวงหมอลำวงหมอลำไม่บ่มีเกิด
แมนก็คือสร้างกระแสให้หมอลำไหมโอ้โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับครบแปดนาทีแล้วขอบคุณหลายๆนะครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวุฒิเจริญทรัพย์ครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปหลังเต้ยลานะครับอาญาครับอาญาครับโอเค สวัสดีครับ